สวัสดีครับผมจารย์ต๊ะผีแดงนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมี 3 ตัวชอบ 3 ตัวทำเงินให้สมาชิกนะครับ ไปกันที่คู่แรกกันเลยนะครับ คู่แรกนะครับ ไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างเวสต์แฮมนะครับ เจอวูฟแฮมตันนะครับ ผมฟันธงให้นะครับ ให้ต่อเวสต์แฮมนะครับ ฟันธงให้ต่อเวสต์แฮมนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับไปกันที่ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ คู่ระหว่างไลซิกนะครับ เจอโบคุมนะครับ ผมฟันธงนะครับให้ต่อที่ไลซิกนะครับ ผมฟันธงให้ต่อที่ไลซิกนะครับผม ส่วนคู่ที่3นะครับ คู่ที่3เรากันอยู่ก็อยู่ที่ลีกบุนเดสลีกาเยอรมันเหมือนเดิมนะครับ คู่ระหว่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับ เจอเอาบวกนะครับ ผมฟันธงนะครับให้ต่อโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับผม ใครที่ชอบผมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากสนใจนะครับ หรือว่าอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะครับ หรืออาจจะเป็นลิงก์ที่ Facebook YouTube หรือว่าช่องทางต่างๆนะครับ ที่จารย์ต๊ะผีแดงนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ